เมื่อเราต้อง productive ทำงานได้งาน ทำงานเสร็จไว แล้วจะทำอย่างไรเมื่อเราไม่ใช่คน productive มาเรียนรู้และเปิดมุมมองกับคำว่า productivity ใน hammyplaylearn with the highlightory อี พี นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หัวข้อที่เราจะพูดถึงใน อี พี นี้ก็คือ productivity หรือผลิตภาพ พูดง่ายๆก็คือการที่เราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เราสามารถผลิตผลงานได้ในปริมาณและคุณภาพสูงสุด ถ้าจะให้พูดแบบวิชาการหน่อย productivity ก็คือตัวชี้วัดในการบริหารจัดการต้นทุน ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อก่อให้เกิดกำไรหรือผลผลิตที่ได้คุณภาพและปริมาณสูงสุด ด้วยการมี productive หรือมีประสิทธิผล ยกตัวอย่างคนที่มี productive ทำงานหรืออ่านหนังสือจะใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่สามารถจัดการงานให้เสร็จทั้งหมดได้อย่างรวดเร็วและได้คุณภาพนั่นเองค่ะ ซึ่งเรามักจะได้ยินคนพูดถึงการทำอย่างไรให้เป็นคน productive หรือ super productive ต้องขยันทำงานแบบสุดๆ หรือทำงานไม่หยุด เพื่อให้สามารถผลิตผลงานออกมาได้มากๆ เพื่อให้เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือเปล่า ยิ่งใครต้อง work from home ด้วยแล้ว ยิ่งต้องกระตุ้นให้เป็นคน productive มากขึ้นไปอีก ซึ่งตัวเราเองก็ไม่ได้เป็นคน productive แต่อย่างใดนะคะ แต่อยากจะเข้าใจลักษณะของคนที่ productive หรือ super productive ว่าเขามีลักษณะการทำงานอย่างไร และเราสามารถเรียนรู้แล้วนำมาปรับใช้ให้เข้ากับการทำงานของตัวเองได้อย่างไร งั้นเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าเรื่องขอฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อสนับสนุนช่อง hammyplaylearn และสามารถอ่านบทความได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะไฮไลท์ทอรี่ ดอท ซี โอ เราจะแปะลิงก์ให้ที่ description ค่ะ เรามาลองดูลักษณะของคน productive ค่ะ ว่าเขามีลักษณะการทำงานอย่างไร และทักษะแบบไหนที่เราต้องมี เริ่มจากการตั้งเป้าหมายแบบยืดหยุ่น แทนที่จะต้องทำงานชิ้นใหญ่ๆ ให้เสร็จ หรือต้องทำงานหรือโปรเจกต์ใหญ่ให้เสร็จในทีเดียว ลองหยิบงานชิ้นที่เราต้องการทำหรืองานที่มีความสำคัญ หยิบขึ้นมาทำให้เสร็จทีละงาน จะทำให้เรามีสมาธิและจดจ่ออยู่กับงานได้ดี และการตั้งเป้าหมายแบบยืดหยุ่นนี้ยังทำให้สามารถบรรลุเป้าหมายได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ มีความสม่ำเสมอ คนที่ productive จะมีความสม่ำเสมอในการทำงาน ด้วยการตั้งใจทำงานให้แล้วเสร็จทันกำหนด ไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง และมีวินัยในการทำงานค่ะ มีความรู้และความเชี่ยวชาญ โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่สร้าง productivity หรือผลิตภาพในการทำงาน มักเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญ หรือมีทักษะการทำงานที่ดีค่ะ ช่วยส่งเสริมให้สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่เสียเวลาไปกับการหาความรู้ที่จะนำมาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงาน ซึ่งพอได้ลงมือทำและแก้ไขปัญหาแล้ว พวกเขาก็จะเกิดการพัฒนาทักษะที่มีอยู่แล้วให้ดีและชำนาญมากยิ่งขึ้น ต้องการสร้างผลลัพธ์ใหม่ๆ คน productive มีความต้องการสร้างผลงานหรือสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง ด้วยการรับผิดชอบงานและทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จอย่างรวดเร็ว และพึงพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้รับจากการทำงาน มุ่งมั่นในการตั้งเป้าหมายใหม่ๆ คาดการณ์ล่วงหน้าและแก้ไขปัญหา คนที่ productive ส่วนใหญ่มักเป็นนักแก้ไขปัญหาค่ะ ด้วยการคาดการณ์ถึงความเป็นไปได้ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น และวางแผนเตรียมแนวทางแก้ไขปัญหาล่วงหน้า เพื่อลดไม่ให้เกิดความผิดพลาด เพื่อให้สามารถจัดการงานให้แล้วเสร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความคิดริเริ่ม คน productive ส่วนใหญ่มักเริ่มอะไรอย่างรวดเร็ว บางทีชอบลงมือทำก่อนคนอื่นด้วยค่ะ โดยไม่ต้องให้ใครบอก แต่ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ในบางงานนะคะ การให้ความร่วมมือ การที่จะทำให้งานมีผลิตภาพหรือ productivity นั้น ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวค่ะ การร่วมมือกันกับทีม กับเพื่อนร่วมงาน ก็เป็นอีกหนึ่งทักษะที่คน productive สามารถทำได้ดี นั่นก็คือการทำงานเป็นทีม และสิ่งที่จะทำให้คุณกลายเป็นคน productive มากขึ้น นั่นก็คือ สามารถจัดการกับสิ่งก่อกวนแบบออฟไลน์ได้ มีการสำรวจว่า productivity ของเราในการทำงานจะลดลง เนื่องจากสิ่งก่อกวนในที่ทำงาน อย่างเช่น เสียงรบกวนจากเพื่อนร่วมงาน เสียงรบกวนในที่ทำงาน จะทำให้เราไม่มีสมาธิในการทำงาน ทำให้ productivity ของเราลดลง ซึ่งถ้าคุณสามารถจัดการกับสิ่งรบกวนสมาธิเหล่านี้ได้ ก็จะสามารถเป็นคนที่ productive มากขึ้นค่ะ รู้จักบริหารเวลา คนที่ productive มักจะใส่ใจในการใช้เวลาในการทำงานแต่ละงาน รู้จักบริหารเวลาด้วยการจัดสรรเวลาให้เหมาะสมกับลักษณะของงาน เพื่อให้สามารถจัดสรรเวลาให้เพียงพอต่อการทำงาน และก่อให้เกิด productivity ค่ะ จัดลำดับความสำคัญของงาน ทั้งงานรายวันและรายสัปดาห์ การจัดลำดับความสำคัญของงานจะช่วยให้เราสามารถบริหารเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างเช่น งานแต่ละงานมีความสำคัญและความเร่งรีบต่างกัน ถ้าเราพิจารณางานแต่ละงานแล้วว่า งานไหนต้องใช้เวลาในการจัดการงานมาก และเป็นงานที่สำคัญ ก็ควรจะวางแผนทำก่อน ดังนั้นเราจึงต้องจัดการลำดับความสำคัญของงาน และจัดสรรเวลาให้เหมาะสมกับงานแต่ละงานด้วยค่ะ หลีกเลี่ยงการทำงานสลับไปมา เนื่องจากการที่เรากำลังตั้งใจทำงานหนึ่งอยู่ และต้องเปลี่ยนมาทำอีกงานที่แทรกเข้ามา จะทำให้เรามีประสิทธิภาพในการทำงานลดลง และไม่ก่อให้เกิด productivity ค่ะ ทำให้สมาธิหรือการจดจ่ออยู่กับงานลดลง เมื่อเราต้องเปลี่ยนงานไปมา ยังทำให้สูญเสียพลังงานในการทำงาน ทำให้เราทำงานช้าลงด้วย นอนพักผ่อนให้เพียงพอ การพักผ่อนให้เพียงพอจะทำให้เรามีแรงในการทำงาน และยังทำให้สมองปลอดโปร่งด้วยค่ะ เราจึงจำเป็นต้องนอนหลับให้เพียงพอเพื่อเพิ่ม productivity และไม่เสียสุขภาพด้วย ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำข้อดีไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเอง เราไม่จำเป็นต้อง productive ตลอดเวลาก็ได้นะคะ หัวใจสำคัญอยู่ที่การจัดลำดับความสำคัญและการบริหารเวลา รวมถึงสร้างความชำนาญและความเชี่ยวชาญในการทำงาน จะช่วยให้เราสามารถจัดการงานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับสาระและเรื่องราวที่เราจะนำมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ สวัสดีค่ะ